สรุปผลการดำเนินงานกิจกรรม โครงการในรอบเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกิติศักดิ์ มูสิกสงฆ์ นายกเทศมนตรีเมืองสตูล เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพและคุณภาพชีวิตคนพิการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้คนพิการ ผู้ดูแลคนพิการในเขตเทศบาลเมืองสตูล ได้มีความรู้ในเรื่องสิทธิสวัสดิการคนพิการกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคนพิการ รวมทั้งให้คนพิการ ผู้ดูแลคนพิการ ได้รวมกลุ่มเป็นชมรมคนพิการที่มีความเข้มแข็ง สามารถช่วยเหลือคุ้มครองสิทธิแก่สมาชิกได้ เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกิติศักดิ์ มูสิกสงฆ์ นายกเทศมนตรีเมืองสตูล เป็นประธานในพิธีเปิดการจัดแสดงนิทรรศการผลงานเยาวชน โครงการเด็กสตูลสร้างเมือง ซึ่งจัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างเทศบาลเมืองสตูล กับสถาบันอุทยานการเรียนรู้ทีเคพาร์ค ในการพัฒนาศักยภาพ สนับสนุนและส่งเสริมเยาวชนให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเมือง โดยการพัฒนานวัตกรรมหรือโครงการจากทุนทางวัฒนธรรมของเมืองสตูล บ่มเพาะเยาวชนให้มีทักษะแห่งอนาคต ผ่านกระบวนการเรียนรู้ ซึ่งได้ดำเนินกิจกรรมในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา และมีการดำเนินโครงการเพื่อพัฒนาเมืองสตูลในมิติต่างๆ จำนวน สิบ โครงการ โดยผลงานของทั้ง สิบ ทีม ได้จัดแสดงไว้ที่อุทยานการเรียนรู้ทีเคพาร์ค พร้อมกันนี้ได้มีเวทีเสวนาของเยาวชน ที่ดำเนินโครงการทั้ง สิบ โครงการ เพื่อให้เห็นถึงทัศนคติแนวคิดของเยาวชนรุ่นใหม่ในการขับเคลื่อนพื้นที่เมือง ซึ่งเป็นบ้านเกิดของตนเอง เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกิติศักดิ์ มูสิกสงฆ์ นายกเทศมนตรีเมืองสตูล เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการลานเพลินยิ้มเทศบาลเมืองสตูล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและครอบครัว ได้มีเวที ลานทำกิจกรรม การแสดงความสามารถในรูปแบบต่างๆ ส่งเสริมพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถ และส่งเสริมจินตนาการ ส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและครอบครัว ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ อีกทั้งยังส่งเสริมการมีส่วนร่วมของครอบครัวและโรงเรียน ทั้งยังเป็นการเปิดพื้นที่สร้างโอกาสและประสบการณ์ให้กับเด็กและเยาวชนในท้องถิ่นได้แสดงความสามารถในทางที่สร้างสรรค์อีกด้วย เมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทศบาลเมืองสตูล จัดกิจกรรมประเพณีสารทเดือนสิบ บุญหนแรก ประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด โดยมีนายพิบูล รัชกิจประการ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดสตูล เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล คณะครู นักเรียน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก โดยก่อนเริ่มพิธีทางศาสนา ได้จัดให้มีขบวนแห่หมับ จากสำนักงานเทศบาลเมืองสตูล แห่ไปยังวัดชนาธิปเฉลิมพระอารามหลวง ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียน และประชาชนได้เรียนรู้สืบสาน รักษาประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ดีงามนี้ไว้ ให้ชาวไทยพุทธได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่น้อง หรือบุคคลอื่นที่ล่วงลับไปแล้ว ส่งเสริมความรักความสามัคคีของคนในชุมชน และเพื่อปลูกฝังสร้างจิตสำนึกที่ดีทางด้านวัฒนธรรมให้แก่เด็กและเยาวชนรุ่นหลัง ได้ตระหนักถึงคุณค่าและสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกิติศักดิ์ มูสิกสงฆ์ นายกเทศมนตรีเมืองสตูล เป็นประธานเปิดกิจกรรม อบรมฟื้นฟูพลังตับ เสริมพลังชีวิต และเวทีช่วยชมเชียร์ งดเหล้าเข้าพรรษา หลังงดเหล้าสองเดือน ภายใต้โครงการส่งเสริมชุมชน ลด ละ เลิก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตำบลพิมาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งกิจกรรมเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์พัฒนาศักยภาพชมรมคนหัวใจเพชร ตามกรอบแนวคิด ชุมชนสุข ปลอดเหล้า แปด ด้าน จัดโดยชมรมคนหัวใจเพชร ตำบลพิมาน เพื่อสนับสนุนกลุ่มคนหัวใจเพชร ในการลด ละ เลิก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีกิจกรรมการเรียนรู้การใช้สมุนไพรและอาหารท้องถิ่น เช่น น้ำโปรไบโอติกขิง ผักดองโปรไบโอติก และการทำน้ำสมุนไพรแช่เท้า เพื่อบำรุงสุขภาพตับและร่างกาย เน้นการใช้สมุนไพรและอาหารท้องถิ่น ที่มีคุณสมบัติในการฟื้นฟูตับ และเสริมสร้างสุขภาพ รวมถึงเวทีที่ใช้ในการสนับสนุน และให้กำลังใจคนหัวใจเพชร ในการดำเนินชีวิตโดยปราศจากแอลกอฮอล์ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธีรพงษ์ หิรัญสมบัติ รองนายกเทศมนตรีเมืองสตูล เป็นประธานเปิดโครงการครอบครัวอบอุ่นชุมชนเป็นสุข จัดโดยศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนเทศบาลเมืองสตูล ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสตูล จัดขึ้นเพื่อสร้างความรักความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสมาชิกในครอบครัว ให้ตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันครอบครัว มีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของสมาชิกครอบครัว ทั้งยังส่งเสริมการมีส่วนร่วม การรับผิดชอบต่อสังคม เสริมสร้างความเข้มแข็งและความสุขให้กับครอบครัวและชุมชน ผ่านการให้ความรู้ การทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวและชุมชน การส่งเสริมสุขภาพกายใจที่ดี และการป้องกันแก้ไขปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกิติศักดิ์ มูสิกสงฆ์ นายกเทศมนตรีเมืองสตูล เป็นประธานเปิดโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เปิดบ้านพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนเทศบาล สาม บ้านหัวทาง ซึ่งเป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อพัฒนาผู้เรียนและฝึกทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน เน้นปลูกฝังหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีหลายฐานการเรียนรู้ต่างๆ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ผลงานของนักเรียน และครูสู่ชุมชน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนหาประสบการณ์จากการปฏิบัติจริง และแสดงความสามารถในด้านต่างๆ และให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่ดีงามตามวิถีชีวิต แบบอย่างเศรษฐกิจพอเพียง การสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง สำหรับการสร้างสรรค์สังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ รวมถึงเป็นการส่งเสริมให้มีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและยั่งยืน ภายใต้แนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกิติศักดิ์ มูสิกสงฆ์ นายกเทศมนตรีเมืองสตูล เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการโครงการตามรอยพระยุคลบาท และโครงการศาสตร์เดือนสิบ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองสตูล ซึ่งจัดขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีทักษะชีวิต บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม นำภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยอาศัยความร่วมมือของผู้ปกครอง ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิต เรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า โดยการลงมือปฏิบัติจริงในการทำขนมเดือนสิบ การเล่นตามรอยพระยุคลบาท จะทำให้เด็กมีอิสระ เกิดความสุข สนุกเพลิดเพลิน เกิดจินตนาการและนำความรู้ รู้จักแก้ปัญหา สร้างระเบียบวินัย เกิดการเรียนรู้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมตามวัย โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำขนมต้ม การทำขนมเจาะหู การทำขนมบ้า การทำขนมเทียน ฐานการคัดแยกขยะ ฐานการปลูกผักระบบน้ำนิ่ง ฐานพืชผักสวนครัวฐานสร้างสรรค์งานประดิษฐ์ ฐานงานประดิษฐ์รีไซเคิล การเดินแฟชั่นโชว์ชุดแม่ลูกรีไซเคิลจากวัสดุที่เหลือใช้ รวมถึงฐานการเล่นตามรอยยุคลบาท เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกิตติศักดิ์ มูสิกสงฆ์ นายกเทศมนตรีเมืองสตูล ร่วมกิจกรรมแจกแว่นตาสูงวัย ในชุมชนเขตเทศบาลเมืองสตูล ซึ่งจัดขึ้นโดยความร่วมมือ ระหว่างศูนย์ประสานงานสมาคมสันนิบาตเสรีชนแห่งประเทศไทย กับเทศบาลเมืองสตูล มีการตรวจวัดค่าสายตาให้แก่ผู้สูงอายุ และแจกแว่นตาฟรีให้กับผู้สูงอายุ ในชุมชนเขตเทศบาลเมืองสตูลจำนวน สองร้อย คน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต ลดความเสี่ยง และส่งเสริมการพึ่งพาตนเองของผู้สูงอายุ เนื่องจากปัญหาสายตาเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตประจำวัน ทำให้เกิดอันตรายและความลำบาก โครงการดังกล่าวจึงช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถมองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น สามารถอ่านหนังสือหรือทำกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้น ช่วยลดภาระการดูแล และส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดี